ไม่ได้อ่านสคริปต์มาก่อนด้วยอ้าว เริ่มแล้วเหรอ
เอายังพี่ ไปเลยพี่
เริ่มแล้วบอกด้วย เริ่มยังครับ ก็สมองอ่ะ สมองถ้าแบ่งตาม ส่วนประกอบของสมองอะจะแบ่งเป็นสามส่วนคือสมองส่วนหน้าสมองส่วนกลางและสมองส่วนหลัง สมองส่วนหน้าเนี่ยจะมี แบบ คือภาคให้อีกน้อย มี cerebrum ทาลามัส ไฮโปทาลามัสก็คือเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย ตรงอันใหญ่ๆตรงหัวนกแล้วก็ตรงปากนก อันเนี้ยคือสมองส่วนหน้า cerebrum ทาลามัสไฮโปทาลามัสสมองตรงกลางเนี่ย midbrain เนี่ย ไม่ต้องจำก็ได้ มันจะอยู่แถวเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปเปลี่ยนสีให้ ต่อมาสมองส่วนหลังสมองส่วนหลังอ่ะจะก็มีสามตัวเหมือนกันคือ cerebellum อันนี้ pons medulla oblongata เนี่ยคือสมองสามส่วนเว้ย ส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลัง forebrain midbrain hindbrain แล้วก็ย้อนไปที่ forebrain ก่อน อันแรก เห็นปะ cerebrum เนี่ย cerebrum จะแบ่งเป็นสี่ lobe เว้ยแต่หน้าที่หลักของ cerebrum คือ การรับสัมผัส ความคิดความฉลาดแล้วก็อำนาจในจิตใจก็คือ มึงควบคุมอะไรได้อะอันนั้นอะ ทาลามัสเป็น ไม่ไม่ไม่ cerebrum จะเป็นพระเอก มาที่แรก forebrain frontal cerebrum frontal lobe จะเป็นส่วนด้านหน้าคือตรงนี้สีแดงเนี่ย เกี่ยวกับการสั่งการของอวัยวะสั่งการแล้วก็ความคิดความจำ เกี่ยวกับ ความฉลาดการควบคุมกล้ามเนื้อ แล้วก็การพูดเนี่ยจะเกี่ยวในเรื่องของการเรียงไวยากรณ์คือ การ พูดถูกอ่ะพูดถูกพูดผิดอ่ะ แล้วก็การพูดแบบไม่ติดขัดอ่ะ ถ้าติดขัดอ่ะแปลว่า cerebrum มึงมีปัญหาแล้วเว้ย ต่อมา temporal lobe temporal lobe เนี่ยจะเกี่ยวกับการแปลสัญญาณแปลสัญญาณเสียง การ แปลความหมายของเสียงคือ เสียงเป็นคลื่น แล้วพอมึงรับมา temporal มึงจะแปลก่อนเลยสมองมึงเข้าใจ เข้าใจว่าคำนั้นคืออะไรแล้วก็แปลความหมายของคำนั้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็แปลกลิ่นด้วยรับมาจาก olfactory bulb ต่อมา parietal lobe คือส่วนบนตรงนี้สีเหลือง จะเกี่ยวกับ first pain เกี่ยวกับความเจ็บปวด จะแปลรสจากลิ้นด้วย แล้วก็อันเนี้ยถ้าอันนี้มีปัญหาเนี่ยจะเกี่ยวกับการพูดไปเรื่อย frontal อ่ะเกี่ยวกับการพูดเรียงไวยากรณ์ แต่ในของ parietal อ่ะเกี่ยวกับการพูดไปเรื่อยอ่ะ ต่อมาส่วนหลังสีม่วงเนี่ย occipital เกี่ยวกับการแปลสัญญาณจาก retina ก็คือ retina มึงรับแสงมา แล้ว occipital เนี่ยจะแปลภาพให้มึงนึกภาพออก ก็คือถ้าส่วนนี้เสียหายอ่ะมึงเห็นภาพหลอนละจำง่ายเลย frontal lobe ความคิดความจำ parietal lobe first pain ความเจ็บปวด temporal การได้ยิน แล้วก็แปลกลิ่น occipital เกี่ยวกับการมองเห็นเห็นภาพอ่ะก็คือถ้าไอ้ occipital เนี่ยเนี่ยถ้ามันเสียหายอ่ะคือมึงตาบอดเอ้ยตาบอดดิก็คือมึงแปลสัญญาณภาพไม่ได้อ่ะโอเค
Sir, yes sir.
ถามไหมอันนี้ยังไม่ต้องลงลึกก็ได้นี่ทาลามัสทาลามัสคือไอ้รูปหัวนกเมื่อกี้จะเป็นศูนย์กลางกระจายประสาทก็คือเป็นได้แค่ทางผ่านเนี่ยแค่รับรับความรู้สึกมาเก็บไว้แล้วค่อยส่งก็เป็นได้แค่ทางผ่านทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเป็นทางผ่านของความรู้สึกอะต่อมาไฮโปทาลามัสเกี่ยวกับสมดุลร่างกายใหญ่ไปเปล่าวะเนี่ยสมดุลร่างกายเนี่ยสมดุลร้อนความร้อนแล้วก็น้ำเนี่ยจะเกี่ยวกับการตอบสนองอัตโนมัติอะพวก heart rate blood pressure เนี่ย sympathetic เนี่ยคือไฮโปทาลามัส
Yes sir, yes sir.
ไฮโปทาลามัสก็ พวกพื้นฐานอะความรู้สึกอะความร้อนน้ำก็คือเนี่ยสมดุลน้ำถ้าน้ำไม่พอละมึงก็จะหิวน้ำละต่อมา midbrain midbrain เนี่ยจะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของลูกตาแล้วก็การตอบสนองเวลามีคนเรียกสมมติปิกูเรียกมึงอย่างเงี้ยแล้วมึงหันมาเนี่ย midbrain มึงทำงานแล้ว
เออชอบครับ
เฮ้ย ไอ้ปีหันดิทั้งนั้นน่ะ
จริง
ไม่ไม่ไม่ไอ้ฟุกตอนนี้แม่งมันมันติดละ parental เนี่ยพูดไปเรื่อยเนี่ย
<chuckles> ต่อมา Hindbrain เป็นสมองส่วนหลังละ ตัวแรก Pons เกี่ยวกับการเคี้ยว การแสดงสีหน้า แล้วก็ควบคุมการหายใจ
ได้ยินทรงตัวด้วย
และยีนสองตัวด้วย ต่อมา Medulla Oblongata เกี่ยวกับการควบคุมการหายใจเหมือนกัน จะทำงานร่วมกับ Pons ก็คือต้องมีสองตัวเนี้ยถึงการหายใจยังปกติอะ แล้วก็ Medulla เนี่ยเกี่ยวกับการ reflex ตอนไอจามสะอึกอะ จะเกี่ยวกับตัวนี้เว้ย Medulla จะเป็นคนควบคุม ต่อมา Cerebellum เกี่ยวกับการทำงานของกล้ามเนื้อ การทรงตัว ก็คือ Cerebellum เนี่ยมันก็ทำงานร่วมกับ Cerebrum ในส่วนของ Frontal Lobe เหมือนกัน Frontal Lobe อะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวก็จริง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการวางแผนการทำงานของกล้ามเนื้อ และ Cerebrum ก็จะแบบเป็นคนทำงานหลัก การสมองเกี่ยวกับความรู้สึกตัว การหลับตื่นความฝัน ถ้าไอ้ส่วนนี้เสียหายเนี่ย จะนับว่าตายทางการแพทย์ แล้วก็กลับมาที่รูปนี้
ไม่มีแล้ว แล้วก็ไปเลเวล
ใช่ จำให้ได้อะ เนี่ย Cerebrum เนี่ยจะอันใหญ่ อันใหญ่เลย แป๊บนึง ได้เวลาการโชว์ skill วาดด้วย Notepad ละ ให้วาดในนี้ละ วาดด้วยเมาส์อะ
สกิลวาดด้วยเมาส์กูแม็กร้อยแล้วเพื่อน
นี่ อันนี้คือทาลามัส ทาลามัสเนี่ยจะเป็นหัวนก อันนี้ปากมัน ปากมันคือไฮโปทาลามัส นี่ แล้วมันจะมีตรงนี้ คอมัน จะเป็น midbrain midbrain จะโผล่มากระจึ๋งหนึ่ง แล้วอันนี้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะคือ pons พอแล้ว ขาต่อลงมาคือ medulla oblongata หงอนใหญ่ๆเลย คือ cerebrum ว่าไม่ว่าไม่สวยหรอก แต่เป็นว่าเข้าใจแล้วกัน หงอนใหญ่ๆคือ cerebrum แล้วหางท้ายมันคือ cerebellum ตรงหงอนเล็กมันคือ corpus callosum
คอปาลูเทียมไอ้ฟุกเอาเอาเอาเมื่อกี้ไปบูสเสียงกูด้วยนะคอปาลูเทียมอ่ะบูสเสียงกูด้วย
และไอ้ตรงตามันอ่ะ มันจะเรียกว่า interthalamic
เตอร์ทานามิ
adhesion
ดีสัน
ซึ่ง
โอ้ย
ยังไม่จำเป็นต้องจำ ถ้าจะแค่เลเวลตามอันนี้เฉยๆอะ อืมมีแค่เนี้ย ไม่ไม่จริงๆรูปมันต้องเป็น
มีเหรอเอ้ยทำไมมันมีอีกเลยแป๊บนึงแป๊บนึง มันคุ้นเหมือนตอนว่ามันมีอะไรมากกว่านี้
กูแค่วาดไม่สวยเฉย
แป๊บแป๊บแป๊บ
มันมีเส้นแบ่งด้วยเวยจริงๆอ่ะ Central Circus อะ
ไพเนียลแกนเอาไหม พี ทูอิตาลี
อันนั้นมันเป็นต่อมไร้ท่อเว้ย
เวนทอลเอ้ยเวนติเคิล ก็คอปัสลูเตียม
จบแล้ว จบแล้ว แค่เลเวลมันง่ายเว้ยจริงๆอ่ะ
จริง
แค่พวกมึงทำให้มันยากกันเฉย
ง่ายกว่าฮอร์โมนอีกไอ้เหี้ย
เหรอวะ
ๆเออมันแค่เลเวลไงมันแค่หน้าที่ไง
จบแบบนี้เคมีต่อเลยละกัน